สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่107ครับข้อ23ถึง32ได้พูดถึงพระผู้ช่วยกู้จากภัยอันตรายทางทะเลในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าบ้างก็ลงเรือไปในทะเลทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่เขาได้เห็นราชกิจของพระเจ้าคือการอัศจรรย์ที่น้ำลึกพระองค์ทรงบัญชาและเขาก็ทรงให้เกิดลมพายุซึ่งคลื่นทะเลกำเริบคนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปบนท้องฟ้าและเขาลงไปสู่ที่ลึกใจของเขาฝ่อไปในการเหตุร้ายของเขาเขาถลาโซเซไปอย่างคนเมาและสิ้นปัญญาลงแล้วในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงช่วยเขาออกจากความทุกข์ใจของเขาพระองค์ทรงกระทำให้พายุสงบลงและคลื่นทะเลก็นิ่งเขามีความยินดีเพราะเขามีความเงียบและพระองค์ทรงนำเขามายังท่าที่เขาปรารถนาให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรมนุษย์ให้เขายอพระเกียรติพระองค์ในชุมชนประชาชนและสรรเสริญพระองค์ในชุมชนของผู้อาวุโสในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงพระเจ้าเป็นผู้ช่วยกู้จากภัยอันตรายที่เขาเจอนะครับจากพระคัมภีร์ตรงนี้เรามาดูความแตกต่างก่อนนะครับในบทที่107ข้อ23ถึง32แตกต่างจาก107ข้อ10ถึง16ตรงที่ว่าการถูกจองจำนั้นเกิดขึ้นจากความบาปแต่ตอนนี้ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากทะเลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความบาปของเขาเช่นเดียวกับในข้อที่4ถึงข้อที่9ที่ความทุกข์เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากการหลงทางนะครับและเกิดขึ้นจากการที่เขาเองนั้นไม่ได้ตั้งใจเขาหลงทางไปแต่ในข้อที่10ถึง16นั้นตั้งใจทำบาปต่อพระเจ้าแต่ก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในสภาพยังไงสิ่งแรกนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าพระเจ้าทรงช่วยกู้เราจากอันตรายที่เราเองไม่ได้ก่อไว้พระองค์ทรงอนุญาตการที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเจออันตรายนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญในข้อ23บอกว่าบ้างก็ลงเรือไปในทะเลอิสราเอลไม่คุ้นเคยกับทางทะเลพวกเขาไม่ได้ทำอาชีพบนทะเลใหญ่แต่ที่เขาทำอย่างนั้นเพราะความจำเป็นของเขาเขาไม่คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้นะครับแต่พระเจ้าทรงทำอัศจรรย์เพื่อพวกเขาแม้เขาจะไม่คุ้นเคยกับมันจำไว้นะครับพระเจ้าอาจทำสิ่งอัศจรรย์เกินความเข้าใจในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยดังนั้นเองถ้าพระเจ้าให้เราทำอะไรก็ตามมันไม่คุ้นเคยก็ทำไปเถอะครับเพราะที่นั่นจะเจออัศจรรย์ของพระเจ้าเอาละครับในคำว่าอัศจรรย์ในที่นี้นะครับในพระคัมภีร์บทนี้ได้พูดในข้อที่8 15 21 24 31 5 ครั้งด้วยกันเพราะอะไรครับไม่ว่าเราจะทำผิดทำบาปพระเจ้าก็ทำอัศจรรย์เวลาพระเจ้าให้เราเจอปัญหาพระองค์ก็ทำอัศจรรย์ชีวิตของคริสเตียนเต็มไปด้วยอัศจรรย์ครับแม้เราจะล้มลงก็ยังเจออัศจรรย์ถ้าเรากลับใจข้อ25ถึง27เราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้ลมพายุเกิดขึ้นคลื่นซัดเขาขึ้นฟ้าเขาเซถลาไปอย่างคนเมาขอบคุณพระเจ้าครับนั่นคือพระเจ้าอนุญาตเขา ต่อไปอันที่2ครับพออนุญาตให้เจอปัญหาแล้วอันที่2พระเจ้าทำให้ปัญหานั้นสงบลงให้คลื่นนั้นสงบลงข้อ24บอกว่าเขาได้เห็นราชกิจของพระองค์ในน้ำลึกพระคัมภีร์ในข้อที่25บอกพระองค์ทรงทำให้คลื่นลมสงบขอบคุณพระเจ้าครับข้อ 19 ยิ่งน่าสนใจพระองค์ทำให้พายุสงบลงคลื่นทะเลก็นิ่งอัศจรรย์ที่น้ำลึกในจุดนี้ทำให้เราเข้าใจว่าทะเลจะสงบได้มันต้องมีฤทธิ์อำนาจเกินธรรมชาติในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูทรงห้ามคลื่นห้ามลมจนสาวกอัศจรรย์ใจเพราะไม่มีใครทำสิ่งเหล่านี้ได้ขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์อนุญาตเราเจอปัญหาเหมือนกับพระเยซูให้สาวกเดินทางไปท่ามกลางทะเลและเมื่อเขาอยู่กลางทะเลพระองค์ก็ให้คลื่นลมสงบแต่ขอบคุณพระเจ้าอันที่3ครับข้อ30บอกว่าแล้วเขายินดีเพราะเขามีความเงียบเพราะพระองค์ทรงนำเขามายังท่าที่เขาปรารถนาไม่ใช่แค่คลื่นลมสงบแต่เขาไปยังท่าที่เขาปรารถนา TNCV ใช้คำว่าเข้าเทียบท่าดังหมายฉบับแคทอลิกบอกว่าถึงท่าเรือที่เขาต้องการพระเจ้านำไปยังเป้าหมายขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อเราเองนั้นพระเจ้าให้เราทำอะไรพระองค์จะไม่ใช่แค่ช่วยเราพ้นอันตรายแต่พระองค์จะนำเรายังเป้าหมายขอบคุณพระเจ้าครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะเห็นความรักมั่นคงของพระเจ้าอัศจรรย์ของพระเจ้าดังที่ถูกกล่าวแล้วนะครับในข้อที่8ข้อ15 21เขาจะเห็นความรักมั่นคงและอัศจรรย์ของพระเจ้าอยู่เสมอและเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจะสรรเสริญพระเจ้าร่วมกับบรรดาชุมชนร่วมกับผู้อาวุโสในคริสตจักรนะครับคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อเราเห็นพระเจ้าช่วยใครคนหนึ่งนำไปยังที่ปลอดภัยหรือนำคริสตจักรไปยังเป้าหมายเราก็จะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับอย่าลืมนะครับพระเจ้าทรงช่วยกู้เราจากอันตรายทางทะเลซึ่งหมายถึงสิ่งที่เราเองนั้นไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยและเกินความควบคุมของเราพระองค์อนุญาตพระองค์ทำให้คลื่นลมสงบและพระองค์จะนำไปถึงเป้าหมายอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จงอนุญาตให้ทั้งหลายเจอปัญหาในหลายครั้งเพื่อเขาหลายจะได้เห็นฤทธิ์อำนาจและความรักของพระองค์ขอพระองค์เจ้าโปรดให้ทั้งหลายเข้าใจว่าพระองค์ทำให้คลื่นลมสงบและนำไปถึงเป้าหมายเมื่อเรายอมอยู่ในน้ำพระทัยโปรดอย่าให้ทั้งหลายพลาดจากสิ่งเหล่านี้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ